สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาไป ทำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไปทำแบนเนอร์นะครับ ไปทำรูปภาพที่ แปะไว้ใน Website นะครับ Website ของเรา เพื่อลิงก์ไปตรงโน้นตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยครับมีอยู่ 3-4 แบบนะครับ วิธีการทำจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะครับ อันแรก ผมก็จะ ตอนนี้ถ้าเราจะดูว่ามันขนาดไหนเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่เห็น ให้เรามา ดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะ แทรกตัวนี้มาที่เครื่องมือหน้าแรก แล้วก็มาที่ตัวสี่เหลี่ยมพื้นผ้าตัวนี้ ลากออกมา จะเห็นว่าตรงนี้มันก็จะขึ้นส่วนสูงและความกว้างขึ้นมานะครับ ส่วนสูงเราเอาสัก155 Enter นะครับ ความกว้างเอาสัก 9.68 68 หรือ 70 ก็ได้นะครับ เอาประมาณนี้ ทีนี้เราอยากได้สีอะไร เปลี่ยนสีตรงนี้นิดนึงนะครับ เปลี่ยนสีมาเลือกสี ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ว่าจะเอาสีไหน สีรูปร่าง หรือถ้าอยากได้สีแบบเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะ ดูดสีเอาเลยก็ได้นะครับ นี่มาดูดสีตรงนี้ แล้วเราก็มาคลิกตัวนี้นะครับ ดูดเอาสีนี้เลย หรือเราจะเทเอาก็ได้แล้วแต่นะครับ เมื่อเราได้สีเสร็จต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ตัวหนังสือ เราก็จะมาที่ตัวนี้นะครับ ลากลงมา ข้อมูล การทดสอบ โอเน็ต เปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวนะครับ มองไม่เห็น เปลี่ยนเป็นสีขาว เอา เปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะครับ เป็นภาษาไทย ข้อมูล การทดสอบ โอเน็ต เพื่อให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ เราก็ไปเลือกฟอนต์นะครับ อย่างกรณีนี้ผมเป็นฟอนต์ ตัวนี้ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เคาะไป ใส่ ขาวแล้วก็ใส่เงา แล้วก็จัดให้มันพอดีนะครับ จัด ถ้า เอาขนาดนี้ก็ได้ ทีนี้เราก็มาแทรกตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำตัวขาวๆนี้ เราก็มาแทรก ตัวไหนดี เอาตัว นี้แล้วกันนะครับ ลากลงมา เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีตัวนี้เป็นสี เปลี่ยนเป็นสีขาว ลากลงมาให้พอดี เสร็จแล้วเราก็มาหมุนตรงนี้นะครับ เราจะทำไอตัวลำดับให้มันอยู่ฝั่งนี้ เราก็หมุนมาที่ 90 ตรงนี้ แล้วเราก็จับตัวนี้ใหม่นิดนึงนะครับ จับให้พอดี ตัวนี้เส้นขอบไม่เอา เส้นขอบไม่มี เส้นขอบตัวนี้ไม่มี เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไม่พอใจอีกนะครับ เราก็สามารถมาแก้ไขจุดตัวนี้ แล้วก็ดึงตัวนี้มาออกมาได้นะครับ ดึงมาอย่างนี้อีกก็ได้ นะครับ เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนไปอยู่ข้างบนก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้เราก็จะเอา แตกต่างจากต้นฉบับนิดหนึ่งเอามาไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปนำรูปภาพเข้ามานะครับ อย่างในที่นี้ผมก็จะไปนำแทรกรูปภาพ ผมก็จะไปแทรกรูปภาพนี้เข้ามา เสร็จแล้วเราก็มา ย่อลงนะครับ กดชิปค้างไว้นิดนึง แล้วก็ย่อลง แล้วเราก็มาใส่ตัว ทีนี้ผมจะใส่ตัวนี้นะครับ มาที่ Effect ที่ตัว Effect ผมจะใส่เป็นเงาตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ ตั้งค่า เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้แล้วกัน ให้มันเด่นๆขึ้นมานิดนึงนะครับ อ้าวแค่นี้เราก็จะได้แล้วนะครับ1อันนะครับ หรือลองไปทำให้มันดูเด่นๆกว่านี้ก็ได้นะครับ ในรูปของส่วนนี้รูปภาพคือที่เราแทรกเข้ามานะครับ อันที่หนึ่งเราก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้อันที่สองเนี่ย เราก็ใช้วิธีการ คัดลอกตัวนี้ลงมาเลยก็ได้นะครับ กดเคลือบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ กดที่ Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ลบนี้ออก ลบออกเลยนะครับ เดี๋ยวเอาฟอนต์เราก็เอาออกไปเลย เอามาไว้นี่ก่อน นี่เราก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เปลี่ยนให้เป็นสีแดงนะครับเราก็ไปเติมสีแดงใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็นำข้อความนี้เข้ามานะครับ เปลี่ยนข้อความนี้เป็น เลือกชุมนุม เลือกชุมนุม เอาไว้ตรงกลางๆแบบนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วนี่เราก็ไปเพิ่มตัวนี้นะครับไปเพิ่มตัวเส้นขอบรูปร่าง เอาเป็นสีขาว มาที่ความหนา เอาความหนาสัก2นี่เลยนะครับ2 ครึ่ง นะสัก2 ครึ่ง กรอบเนี้ยมันจะใหญ่ไปนะครับเหมือนมันจะดึงไม่ได้นะครับ ถ้าเรามาดึงแบบนี้เนี่ยมันจะไม่พอดี วิธีการเราก็ต้องไปเลือกใช้ตัวนี้นะครับมาที่เครื่องมือตัวนี้ คลิกที่กรอบ เส้นขอบตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเรามาคลิกที่ตัวนี้ ตัว ระยะห่างบรรทัด มาที่ตัวเลือกระยะห่าง ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นหลายบรรทัดนะครับแล้วก็ มาเปลี่ยนเป็น 0.7 เอา 0.7 พอเสร็จแล้วก็ตกลง มันก็จะบีบเข้ามานิดนึงนะครับมันก็จะพอดี เพียงแค่นี้เราก็จะได้รูปแบบที่2แล้วนะครับ ต่อไปเป็นแบบที่3นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ขอลากไอ้ตัวนี้มาเลยนะครับ คอนโทรลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลากลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็จะเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้เป็น ก็ขอใช้ข้อมูลตัวนี้แหละนะครับ เปลี่ยนสี ผมก็จะเปลี่ยนสี ดูสีตัวนี้เลย เอาใหม่นะครับ ดูสีใหม่ แล้วก็ปรับตัวอักษรลงมาพอดี ทีนี้เราก็จะลบรูปนี้ออกนะครับ เมื่อกี้เราไปนำรูปภาพแทรกรูปภาพตัวนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะมาแทรกรูปภาพออนไลน์ ที่เข้าไปนะครับ ในช่องนี้เขาก็จะ มี ข้อมูลเยอะนะครับเราก็มา search เอานะครับเป็นการ์ตูนพิมพ์ว่า disket นี่เอาแบบนี้ก็ได้ disket ถ้าเราจะใส่การ์ตูนเข้าไปอีกแล้วนะครับการ์ตูนเป็นภาษาไทยการ์ตูน D I S K E T การ์ตูน disket ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลองเลือกดูว่าเราจะชอบอันไหนนะครับอันนี้ผมก็จะเอาตัวนี้ เสร็จแล้วกดแทรกเข้าไป เราก็มาย่อลงนะครับย่อขนาดลง พอดีเราก็วางลงไป ส่วนตัวนี้ถ้าเราอยากเอาไว้ข้างบนนะครับ เราก็สามารถมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนจุดตัวนี้ ลากตัวนี้ขึ้นไปข้างบน อันนี้เอา มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลากตัวนี้ออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้ามันห่างไปแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นไปอีก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ เราก็คัดลอกตัวนี้ลงมาเลย เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็นดินสอ แล้วก็ไปเอาแทรกรูปภาพดินสอเข้ามา อันนี้ก็จะเป็น pencil ผมก็จะใช้รูปนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ย่อลงมาครับ จะกดคอน ย่อลงมา แล้วก็ย่อลงมาอีก เอาขนาดนี้ไหม หรือเราจะหมุนให้มันไปยังไงนะครับ เราก็ จัดเอานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเข้ามาเปลี่ยนสี ตรงนี้ผมก็จะ ดูดสีมาเลยนะครับ เติม แล้วก็ดูดสีนะครับ ก็จะเอาสีนี้ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเปลี่ยนเว็บไซต์ เดิม ย่ออันนี้ลงมาก่อน เสร็จแล้วก็ลากออกมาแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ รูปภาพลิงก์หรือว่าแบนเนอร์นะครับ เอาไปใส่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เผื่อว่าจะ ถูกใจนะครับ แล้วก็โดนใจ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ